สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งอันนั้นค่ะ นี่ที่เป็นตอๆอยู่น่ะ อันนั้นฝีมือ บีเวอร์เด้อค่ะ นั่น เงียบ เงียบค่ะ ทางนี้เงียบเถิง พาพี่น้องออกเลาะออกเล่นซื่อๆดอกค่ะ โอ้ย โอ้ย ล้ม ล้ม ออกเลาะออกเล่น ยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังให้เฮาเบิ่งบ่ นำหมู่นี่พี่น้อง ถ้าแม่นยามร้อนนี่ย่างบ่ได้เด้ค่ะ มันรกเนาะพี่น้องเนาะ ยามนี้พอบุพอย่างได้อยู่ พู้นตอไม้ ตอไม้ใหญ่ เงียบอยู่ค่ะ ช่วงนี้ อันนี้เป็นน้ำเด้อค่ะ เป็นน้ำ ที่น้ำไหลลงมาจากเทิงเขา มันสิลงมาท้อนกันอยู่นี่ล่ะค่ะ โอ้ เบิ่งต้น เบิ่งต้นอันนี้ ต้นสนต้นนี้ค่ะ สนอันนี้เขาเอิ้น cedar tree เด้อค่ะพี่น้อง นี่ นั่น มีใบแน่ บ่มีใบแน่ค่ะ ใกล้สิตายแล้ว โอ้ย มืดซ้ำ เอ้า บ่เบิ่ง บ่เห็นซ้ำ ปกติจูลี่สิพาย่างฝั่งทางพุ้นเด้อค่ะ ฝั่งทางพุ้นแล้วก็ถ่ายมาทางนี้ มื้อนี้พาย่างทางนี้แล้วก็ถ่ายไปทางพุ้น มาถ่ายให้เบิ่งสองฝั่งค่ะ ช่วงหน้าร้อนมาถ่ายบ่ได้เด้อค่ะ มันรกค่ะ มันรก นี่ค่ะ ฮอยบีเวอร์ เขากินไม้ซุหมู่นี้เด้อค่ะ บีเวอร์อะพี่น้อง เป็นอาหาร กินไม้หมู่นี้ละเป็นอาหารค่ะ โอ้ย หมุนต่อบ่ได้แล้วพี่น้อง ต้องได้คืนแล้วบัดนี้ หาทางโง่คืนก่อนบัดนี้พี่น้อง ซั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย